คลั่งรักมาริโอ้เผยเป็น FC จันจิ หลังชอบโผล่คอมเมนต์อยู่บ่อยๆ มาริโอ้ เมาเลอร์แจงคอมเมนต์หวานใจจันจิ จันจิราเพราะชอบคอนเทนต์เต้น บอกชัดไม่ได้ห่วงที่สาวจันจิโชว์เซ็กซี่เยอะแซวเป็น FC ตัวเอง ช่วงโควิดเจอกันน้อยใช้วิธีวิดีโอคอลคุยเอา มาริโอ้ เมาเลอร์ตรวจโควิดจนโพรงจมูกด้าน บอกเลยว่าชินแล้วกับการตรวจบ่อยๆสำหรับแฟนๆที่คิดถึงผลงานก็อดใจรออีกนิดนึง เพราะตอนนี้มาริโอ้กลับมาถ่ายละครแล้วส่วนเรื่องความปลอดภัยในกองถ่ายยังสวมแมสตลอดจนกว่าจะถ่ายจริง หลายคนเห็นลุคใหม่ผมยาวโอ้เลยเผยว่าไว้ผมยาวเพื่อ keep character งานละคร แอบมีไปเล็มๆผมบ้างเพราะว่ายาวเกิน ส่วนเรื่องของสะสมสุดแพงเจ้าตัวปัดสะสมรถเก่า กระแสโควิดมี plan ปล่อยขายเหมือนกันเพราะว่ามีเยอะเกิน ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com